ไปตามความฝันจ้ะ เมื่อคืนนี้มาฝันนะคะ คือไม่เคยฝันมาก่อน แล้วก็มาต้องไม่ไม่ใช่สายมูนะ มาต้องแจ้งไว้ก่อนเลยเนาะ แต่เมื่อคืนนี้มาฝันเห็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มาก็เลยคิดว่ามาต้องไปแล้วล่ะ
ถึงแล้วจ้า ใช้เวลานะคะ ปกติเขาใช้กัน ยี่สิบ นาที ถ้าเป็นม้าเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าไม่หลงก็ไม่ใช่ม้าค่ะ ทุกที่นะคะ ขับรถเนี่ยได้แค่เนี้ยค่ะ กลับลพบุรีนะคะ แล้วก็ไปที่ร้านแค่นั้นค่ะ นอกนั้นเนี่ยอย่าเชียวนะคะ ออกนอกพื้นที่เท่าไหร่ดิฉันหลง ไปจ้ะ เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ จะได้ไหว้แบบสงบใจนะ
จัดตามที่ search มานะคะ เพราะว่ามือใหม่เนาะก็เอาแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ม้ามาคนเดียวด้วยนะคะ เพราะว่าเวลามาไหว้อะไรเงี้ยนะคะ ขอพรอะไรเงี้ยมาจะชอบมาคนเดียว ใช่ มาบอกเล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าจิตใจจะสงบไม่ต้องภาวะพะวงอะไรทั้งสิ้นนะคะ จะชอบมากคือมาคนเดียวแล้วตั้งจิตให้สงบ จะเป็นแบบนี้ อืม เพราะมาเชื่อว่าเวลาเราทำจิตให้ใจให้สงบอะ เราจะสื่อได้ถึงนะคะ จะตื้นตันปิตินะคะ น้ำหูน้ำตาไหลมาจะเป็นแบบนี้ อืม ทุกที่ไม่ว่าจะไหว้พระไปวัดไหนอะไรเงี้ย ใช่ มาจะต้องอยู่ในโซนที่สงบที่สุด อืม อันนี้ก็ไหว้ด้านหน้านะคะ ทีนี้นิดนึงคือคนก็จะมีเนาะ แล้วทีนี้มาก็มองไม่เห็นนะคะ มาก็เลยต้องเปลี่ยนที่ค่ะ มาก็มาที่ข้างหลัง ใช่ มาข้างหลังองค์ท่านนะคะ ซึ่งเงียบสงบแล้วก็ร่มเย็นนะ อันเนี้ยนั่งแล้วแบบเต็มที่เลยค่ะ นี่ตรงนี้เลยมาก็บอกเล่าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอพรแผ่บุญกุศลนะคะ อันนี้ก็พาน้องปลามาปล่อยค่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้วลงแล้ว อืม แป๊บหนึ่งนะลูกนะ อืมมาอยู่สวนม้าดีกว่าเนาะ แหมไกลเหลือเกิน อืม อ่ะ เดี๋ยวลงตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะ ไป อืม ลูกอ่ะ ไป ไปลูก รอดปลอดภัยอายุยืนยาวนะลูกนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้อง แล้วพี่สบายสบายนะคะ เดี๋ยวเบาก่อนนะจ๊ะคุณพี่
เราก็ไหว้เสร็จแล้วนะแม่นะตอนนี้นะคะ เดี๋ยว มาก็กลับไปทำหน้าที่ของเรา นะคะ ให้เต็มที่นะคะ แล้วจากนั้นน่ะทำใจให้สบายๆนะคะ เราขอพรไปแล้วเราก็ปล่อยวางด้วยใจที่อิ่มเอิบตื้นตันนะ อืม ด้วยใจที่อิ่มเอิบตื้นตันนะคะ สงบ นะคะ แล้วก็ทำงานของเราให้เต็มที่ ถ้าจะให้สมความปรารถนาคือเราก็ต้อง action ค่ะนะคะ action ทำให้เต็มที่นะคะ มาเชื่อว่าถ้าเราได้ทำเต็มที่แล้วอ่ะ กับบุญที่เราทำด้วยนะคะ จะเสริมส่งกันนะคะ ให้ผลิดอกออกผลได้ไวขึ้นนะคะ อ่ะ ไปแล้วนะคุณแม่มา ขอไปขับรถหลงทางต่อเหมือนเดิมนะคะ มาจากบ้านก็ชั่วโมงครึ่งนะคะ หาทางกลับบ้านอีกสองชั่วโมงค่ะ อ๋อเปิด จี พี เอส แล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ มาเป็นแบบนี้ เป็นเรื่องปกติค่ะนะคะ มาก็ต้องแพลนก่อนเวลาจ้ะ ไปแล้วจ้ะ สุขสมหวัง สงบกายสงบใจ มีความสุขทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ